สวัสดีครับ พบกับผมกับอโณทัยฟาร์มนะครับ ชื่อช่องกับบ่าวเมฆ Channel นะครับผม มื้อนี้พามาตัดหญ้านะครับ อ่า ตัดหญ้ารูซี่นะครับ ปลูกไว้ในสวนยางนะครับ อยู่ในตามร่องยางนะครับผม ก็งามอยู่นะครับ นี่ครับผม หญ้ารูซี่นะครับ งามอยู่ครับ ปลูกไว้ในสวนยางประมาณสี่ไร่นะครับ ปลูกไว้สี่ไร่ครับผม อันนี้คือผมตัดเรียบร้อยนะครับ แล้วเอาขึ้นรถนะครับ ไปให้งัวนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งนะครับ นี่นะครับผม นี่ปลูก ปลูกใน ร่องยางนะครับ นี่ เป็นร่องยางสีนะครับ ปลูกได้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือมันยังสั่นเนี่ยอยู่นะครับผม ตัวนี้ผมก็ตัดไปแล้วประมาณสี่หล่องนะครับ สี่ห้าหล่องหกหล่องนะครับ ผมตัดไปหกหล่องแล้วครับ นี่นะครับ เหลือฝั่งทั้งผุนนะครับ ฝั่งผุนก็ยาวบ่ทันแห้งนะครับผม นี่หญ้ารูซี่นะครับ ปลูกได้ครับ ในร่องยางนะครับ แต่ว่าก็ขอให้เป็นร่องยางปลายางหน่อยนะครับ ถ้าเป็นปลายางใหญ่ผมก็คิดว่ามันน่าจะสิบ่ค่อยงามนะครับ เพราะว่าแสงแดดอาจสิบ่ส่องนะครับ ตัวนี้แสงแดดส่องนะครับ มีแดดมีฝนนะครับนี่ แต่ผมคิดว่าหน้าแล้ง หน้าแล้งน่าจะงามกว่านี้นะครับ นี่ครับผม อันนี้ผมตัดไปเลยนะครับนี่ แต่ผมคิดว่าหน้าแล้งงามกว่านี้นะครับ ถ้าแดดมาแห้งก็รดน้ำนะครับ อาทิตย์ละเทื่อนะครับ เพราะว่าหญ้าพันธุ์นี้มันเป็นหญ้าทนแล้งนะครับ ทนแล้งได้ดี ทนการเหยียบย่ำนะครับ นี่ นี่นะครับผม หญ้ารูซี่ครับนี่ งัวมักนะครับ มันอ่อนนะครับ มันนุ่ม นี่ ตัวนี้ผมก็ตัดหอนนี้นะครับ ทางปีกยังมันตัดนะครับ นี่ แต่ตัวนี้มันตะกี้นะครับ หญ้าคาหลายครับ ผมเลยว่าฆ่าจั่งใดก็บ่ตายนะครับหญ้าคานี่ ผมเลยตัดสินใจนะครับ ปลูกหญ้ารูซี่เลยดีกว่านะครับ แต่ว่าหญ้าคาก็ยังเกิดอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ บ่หลายเท่าแต่กี้นะครับ นี่ฝั่งทางนี้ก็ ผมตัดเมื่อวานนะครับ ตัดบ่ทันสุดนะครับผม นี่ ตอแรกนะครับนี่ ตั้งแต่หว่านมากำลังสิได้ตัดนะครับผม นี่คือตอแรกครับผม ทางนี้ก็ ยำตัดนะครับ ปลูกในสวนยางได้นะครับ นี่ แต่ น้ำมันขังนี่นะครับหญ้าพันธุ์นี้ก็บ่ค่อยมักน้ำปานใดนะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ ถ้าหน้าแล้งไปก็สิงามอยู่ครับรดน้ำอาทิตย์ละเทื่อนะครับผม ตัวนี้ต้นยัง อ่อนๆอยู่ครับยังยังน้อยอยู่ มีหม้องงามหม้องเขียวหม้องยาวนะครับ แล้วแต่พื้นดินนะครับถ้า น้ำมัน ขังแหน่มันก็ กระแด่งนะครับ ตัวนี้พอดีกินนะครับผม นี่ครับ ก็ ไผว่าปลูกบ่ได้นะครับแต่ว่าผมลองแล้วครับปลูกได้ครับผม นี่ ขนาดตอแรกนะครับนี่ก็ยังรู้สึกว่าหนาอยู่ครับโอเคอยู่ นี่นะครับ ไปขนขึ้นรถกันเลยครับไป ขนขึ้นรถแล้วเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
นี่นะครับ ก็ ฮ้อนแดดแน่นะครับมื้อนี้เอาๆนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมจะเอาไปให้งัวกินเลยนะครับผม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็สวัสดีครับ